ไปจะพีซี
ถ้ามันไฟเราน่าจะชนะ
จริงเหรอวะไม่มีแฟลช
เออ
เมฆไม่ไหว เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
เอ้ยมารับดีมารับดี
ถ้ามันเตะมา ถ้า
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอมันได้ยินสกิลคิวใส่กูกูพูดไป
ถ้ามันมีวอร์ดตรงนี้มันรู้
ผมมันไม่เอาว่ะ แม่งเป็นแม่งเป็นจัด เข้าแล้วเข้าแล้ว
แต่ได้มาฟรีสัตว์
อืม คือมันจะขิงว่าตัวเองดวงดีถึงได้ใช่ไหม
ดูโหมาร์ทเก้าสิบห้าไอ้เหี้ยเยอะไปไหน
คืออะไรอ่ะ
อ้าวก็เวลเยอะไงมึงเท่าไหร่ร้อยสิบโอ้โห
ยิ่งยิ่ง mastery
ยอมเลย
ร้อย
เยอะ
เหี้ย
ยี่สิบเจ็ด
จะยิ่งเลขเยอะ
ยอมเลยแม่งร้อยยี่สิบเจ็ด
แล้วมันวัดยังไงวะ
กี่ล้านไอปอนไอปอนกี่ล้านอ่ะ
มันวัดจากแต้มล้านไงบอลล้านสองป่ะ
ล้านสองก็ร้อย
น้ำสองอ๋อครับ
หนึ่งล้านก็
ของกู
ตตั้มแสง
หนึ่งร้อย
ของกูล้านหนึ่งล้านแบบล้าน
อ๋อ
หมื่นหมื่นละหนึ่งแต้ม
ล้านหกหมื่น
อืม โหถ้ากูเล่นต่อเนื่องมาตั้งแต่วันนั้นเนี่ยป่านนี้กูสี่ล้านแล้วมั้ง
ฝั่งงูนแม่ง ฝั่งงูนแม่งฝั่งงูนแม่งโคสตีกอะกดห้าผู้เล่นคนนี้แพ้ห้าตาติดต่อกัน ไปจัดตาที่หกให้มันหน่อยดิ
งั้น <laughs> เอาให้แม่งฝันร้ายดิ
เออ
สวย
โดน
เอิร์ธเอ็ดเหรอ
ผมเล่นเวทนะ
เอ็ดหมื่นหก
สวยครับ
สวยสวย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แจ๋วเลย
จริงทำดีทำดี
ไอ้น็อตเล่นกับเอิร์ธอยู่เนี่ย
เสียงน่ารัก
เปล่า
ปาบัมปาบัม
เฮ้ยปามปามปาม
เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย skill หนึ่งฮอกเมาโคตรแรงเลย
น้องนี้แปลว่าอะไรอ่ะ
เนอะ
ไม่ถือน้ำไม่ถือน้ำลายใส่กู
มันบอกทุกตัวโลมันก็พูดพูดพูดไปงั้นแหละ
จริงทำให้มีไฟ
ทำให้จิตวิญญาณนักฆ่าออกมา
โดนอีกแล้ว
จริงสุดท้ายวิ่งไปปาก
ไอ้เหี้ยเข้าสี่สิบ
หัวแตกนี่
เข้าสี่สิบไม่ตายด้วยไอ้สัตว์
ยิงแม่งสวนกันมาเม็ดเดียวเฮีย แม่งบอกเรา
มันก็ยิง ยิงหัวตั้งแต่นัดแรกถูกปะ จะไปคุยกับมันเลย
เอามันบอกโลเอามันบอกโล
ยิงเลยแม่ง
คนมาโรแลน
เชื่อใจ
บางคน
ไม่มีใคร
เพื่อน
เพื่อนเพื่อนบอกโลแม่งยิงหัวอยู่ดี
ชมหรอก
จริง
เออยิงบอกโลยิงหัวอยู่ดีเป็นที่อะไร จะแอคอะไรนักหนา
โดยเฉพาะไอ้ไอ้เฮียตี้ไอ้เยลโลไบอ่ะ
เออโดยเฉพาะตี้เยลโล่ไบเลย แต่มันยิงได้ดิ
อยู่เล่นเนี่ยลำบาก
ความเชื่อใจเป็นศูนย์
อะไรกูเชื่อใจเพื่อนกูอยู่แล้วเพื่อนกูโหดจะตาย
อืมกูเชื่อใจอยู่แล้วเพราะกูก็เลยพูดว่าโลทุกตัว
ไม่มี skill เล่นล่าง
ไม่จำเป็นมึงแค่วิ่งมึงแค่วิ่งไปให้มันยิงฟรีๆสักสองทีไป
เข้าหัวทุกตัว
เอออย่างนั้นแหละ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 
นั่น
เอ็มมันบอกโลทุกตัว
เดี๋ยวให้เรียกแฟดเลยเรียกแฟดไม่แฟดว่ะ ไม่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 แฟด
โอ้โหสโลว์เฮียโอ้โหสโลว์แบบพ่อมึงตาย
มันมันสโลว์ขนาดนั้นนะเอาแล้วบูกูไปไหนอะ
ไอ้พี่เดียแท็กเฮียมาก
มันบูหายอ่ะ
อ๋อยังมีอยู่เนี่ย
เดี๋ยวไอ้ลักมาแล้วเนอะแฟดแฟดดับบิว
เนี่ยกูไม่ได้ไปด้วย
ฮ่าฮ่ากูวิ่งเร็วโอ๊ย
จะตีลิฟต์อะแต่แม่งอยู่บนเหมือนกัน
ที่โคตรแรงเลยเสร็จกันเล่น
มัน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 มาตีลิฟต์อะ
รีบ
เดี๋ยวระวังนะ
ตีเหรอ
เฮียกูโดนกดดันกูโดนกดกดดันแบบกดดันหนักจัดอะ
เว้ยเพื่อน นี่ไงมาละ
ตีออกทำไมดีมันดึงอ๋อมันออก นี่เหรอ
โอ้ยโดนฟีดโดนฟีดไอเว็บโดนฟีด
มันเอาปะมันตีปะเว็บเอ้ย
มันน่าจะตีอยู่
ไปปะดูดิ
มึงดันมึงดันมิเนียมก่อนไป
มันไม่ได้มันดันยังไงก็ดันได้
นี่ไง นี่ไง
จะไปมันจะไปโอ้ยเว็บมาเว็บมา
โอ้ตีแรงชิบหายเลย what the fuck
มาปะ
ยียีจะตายแล้วอ่ะ
ห้าวิ
เราต้องฆ่ามันเราต้องฆ่า
เอาปะ
ถึงเหงื่อแล้วน่ะ
มันมันได้ของกูเราต้องฆ่ามัน
รอดปะเนี่ยไม่รอด
รอดดิรอดดิ
<laughs> ลั่น
เอ้าไอ้เฮียคอกเมาเหรอไม่เห็น
เออกูก็บอกอยู่ว่ารอดไหมเนี่ย
เออ
ไม่ถ้ากูเกาะมึงอะรอดแล้วกูไม่รู้ว่าคอกเมามันยังไม่ระเบิด
อ๋อเอ้ากูนึกว่ามึงไม่มี
ไอ้เฮีย Game อย่างควายเลย
ไอคนนึงไม่รู้อีกคนนึงก็บอกยังไม่มี
ไม่กูอ่ะกูอ่ะคิดว่าเมฆรู้
เออใช่
ไม่รู้ไม่เห็น
แต่เมฆ แล้วกูก็นึกว่าไอ้เมฆมันไม่มีไงมันเลยไม่พุ่ง
ใช่กูคิดอย่างนั้นเหมือนกัน อืม
ที่ไหนได้ไม่มีและไม่พุ่ง
มีเดี๋ยวแต่กูไม่ได้พูด
โอเค
มึงจะพูดกับกูไหมล่ะ มาดิ
แม่งพีดิ
ได้อยู่ได้อยู่ Game นี้
โหมันปักพลพลวอร์ดเพื่อตีวอร์ดตรงนี้กูอ่ะไอ้เหี้ย
เดือดว่ะ
ไอ้สัส
ตรงนี้มีวอร์ด
มึงจะหยาบกูอะไรกันไปละ มันออกเขาก่อนเลยวะ
เฮ้ยมันตีมังกร
มันยังไม่เกิดนี่หว่า
อ้าวมันตีมันตีไปแล้วนี่หว่าตีไปนานแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่มีสกิลอ่ะ เฮ้ยอะไรนะการเล่นแพ้แพ้โอวะ โอตัวนี้มันดึงเกิน
ตอนแรกกูไม่ได้เอาบิดวอร์เลยตอนที่ไปไฟตรงลิฟต์อะ เพราะว่ากูไม่ไม่คิดคิดว่าไม่ได้น่าจะเป็นต้องอัพ
เดี๋ยวมาติ
เพราะป่าแม่งตีใกล้กาเลนก็ตีใกล้ไอ้เหี้ย สรุปเจอคอกมอเมื่อกี้ไอ้สัตว์
พวกเลยเลย
เฮ้ย
กูกำลังไปอ่ะกูกำลังไปอ่ะ กูจะบอกว่ากูกำลังไปอ่ะ อย่าเพิ่งเตะอย่าเพิ่งขึ้นนะรอรอก่อนนะ
เอาดิ
ไม่พูดเยอะว่ะแค่นั้นแหละของจริงอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ตายไอ้สัตว์
เอ้าไม่ตายเฮีย ไม่เป็นไรห้าตัวแล้วอิ่ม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 
สวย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 แม่แม่คราวนี้กูไม่กดก่อนละไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ถึงมันจะผ่านมาแปดปีแล้วก็ตามที่มึงขึ้นตลอด
เหี้ยกูรออะ
โหแรงชิบหาย
รักก็แรงเหมือนกันเพื่อนตอนนี้ น่าหิวมาก
โอ้ย
ลาก่อนไอ้ปอน
โอ้โหยิมาพอดีเลย
แม่งเกิดไปเอาพอดี
เฮ้ยเลนล่างดันลึกๆได้ป่ะเดี๋ยวจะไปเอามังกรเคมันเปิดแล้ว
เดี๋ยวนะชั่วอะไร
ๆเป็น
เมื่อกี้เรื่องมันครึ่งหลอด เนียนจัดเลยมาตยีเนียนจัดเลย
เฮ้ย ทำไมทำไมไม่รู้ไม่รู้
ตีมังกรได้ไหม
กำลังวิ่งไปแป๊บนึงใจเย็น
ถ้ามันไฟเราน่าจะชนะ
จริงเหรอวะไม่มีแฟลชนะ
เออ
เมฆไม่ไหว
เฮ้ยยังไม่มานะ
เอ้ยมารับดีมารับดี
ถ้ามึงเตะมา ถ้า
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอมาตยีสกิลคิวใส่กูกูพูดไป
ถ้ามันมีวอร์ดตรงนี้มันลิง
ผมมันไม่เอาว่ะ แม่งเป็นแม่งเป็นจัด
ตีมันตีมันตีต่อมันตีต่อ
เฮ้ยมันตีว่ะ
พี่มีนตีป่วนปะ
มี
เข้าเลยมันตีเลยมันตีเลย
กูเสียอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเกม
อืมอืมอืม สักตัวได้ปะ นิดนึง นั่นนึงตาย
โอ้ดับเบิลยูจะมาอยู่แล้ว
เอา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 เฮ้ยมันมันมันไอ้นี่ไปละ ยิงดาวไปละ
โอ้โหเฮียยิงโคตร
โอ้โหหายเลย
เรื่องแรง
แรง ไล่เวฟโซโล่การเล่นไงเฮียของจริงไอ้สัตว์
ไม่
แม่ตีกูไม่ตายแพ่งตีกูปุ๊บโลกกูขึ้น
หายไป
โดน
โดนดิ
จับจับคนป่ามามาแล้วไม่มาแล้ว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 
อืม เฮ้ยยีมันก็สามสามสกอร์
รอนรอน
มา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 มันเอาไก่อยู่มันเอาไก่อยู่มามา
มันก็
เลนล่างไปบนได้นะไปเป็น ป้อมแตกแล้ว
ได้ได้ได้ เดี๋ยวเคลียร์เว็บ
รอมันอัลฟา
โดนเลยโดนเลย
สวย แม่งกดสแกนเลยเฮีย
รักอยู่นี้
สแกนเห็นแล้วไม่ใช่ว่ามันยังไม่ถอยเลย
รักอยู่ในพุ่ม ทำอะไรไม่ได้
กูอยากได้อยากได้เดี๋ยวพี่รอก่อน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 เดี๋ยวเดี๋ยวตีลิฟต์
กูลงล่าง มัน
ไปตีลิฟต์ไป
มันไม่แตะ
แค่กูจะตายเอาเนี่ย
หายหายหาย
มันมีวอร์ดปะวะ
ไม่แน่ใจ
หายไม่รู้
ดึงมาได้ไหม
รีบ เรียบร้อยโดนแย่ง
กูมากูมากูมา
แปะ
เด่นตำแหน่งและตำแหน่ง
ไม่จำเป็นต้องสู้หรอกมั้ง
ดึง
สวยเพื่อน
เฮ้ยพีทไปพีทมึงขี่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 
ได้
กูตัวกูวิ่งเร็วกว่า
ยีไม่มีแฟด
อืมคือมันไกลนะ
งานนี่ไงเอาไปก่อนหนึ่ง
แต่มันมีสกิลที่จะพุ่ง
เปิดจุดแล้วเปิดจุดแล้ว
กูจะตายเอาเลย
ต่อเลยต่อเลย
แม่งตีทีกู
ทีพีแท็กมันทีพีแท็กแรงมากไอ้เมฆรับมา
หาย ไอ้เหี้ย skill E มันก็แรงเหมือนกัน
เรียบร้อยฟรีป้อมฟรีคิว
ไปเลยเพื่อนตามสบายไปละ
กลับไปที่
อาชีพไม่เอา
เหี้ยยีแม่งมาไอ้สัตว์เกือบแล้ว
เอาไว้จบละ
เหี้ย
พอละมังกรหน่อยมังกรหน่อย
โอเคไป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 
อย่าทำอะไรกูเลยเฮียเฮีย มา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 
มันดีก่อนแล้วนะ
โอ้ยเว็บเล่นดีเกิน
โอ้ยสวยเลยอย่างงี้
โอ้โหขึ้นสองตัว
โอ้โหโอ้เหี้ยโคตรหนืดเลย
ตามมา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 กูเองบอลกูเอง
เย็ดเค
โอ้ย ดีอ่ะ
เรียบร้อยลา
ลาก่อน
โคตรโหดอ่ะเมื่อกี้อะ
ก่อน
ลาก่อนเลยเฮีย combo มันโหดเกินด้วยการเล่น
จริงตัวเล่นยากนะเนี่ย
สเต็ปมันดีจัดเมื่อกี้สเต็ปมันดีจัด
กูบอกเลยมึงแค่คอมโบยากจัดอะ
คอมโบมันสกิลอ่ะ
เขา combo มันใส่กูแบบโอ้โหโหดจัด
กูว่าการเล่นมันกดยากไปนะไอ้เฮีย skill อะ
โอ้โหโอ้โหกูยิงเป็นขี้อะตายแบะเอ๊ะยังไม่ตาย
นี่ไง
มันกันไม่ได้
เมนปะล่ะ
<laughs> ไอ้สัตว์เหมือนตอนแบบโอ้โดนป้อมยิงแล้วไม่กดวินวอลอะ เอ้าไอ้เหี้ยรถถัง
<laughs> กูกดกดแบบเมื่อกี้ก็เกือบแล้วผมผมมึงเกือบโดนแล้วเมื่อกี้ปลายผมอะ
เฮ้ย
ไอ้เขาเป้ามัน
เก็บ
เมกเมกเมกมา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 เมกเมกเมกไม่มีไม่มี
มันมีวอร์ดป่ะวะตรงเนี้ย ไอ้เฮียไปเอามังกรด้วยอ่ะพีท
ยีโนกัด
อยู่นี่หมดเลย
มาอยู่สี่ มาอยู่สี่มาอยู่สี่
ยิยิยินแถวเนี้ยนะ
ยีโนกัดยีโนกัด
อืม
อ่าโอเคอยู่บนห้าเลยอยู่บนห้าเลย
ไหนยีนั่นน่ะ หนักไหมหนักปิดจากตัวไหม
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
พวกมึงดักเลยพวกมึงไปหมดเลยกูตีเองกูมังกรอ่ะ
หรือเปิดเลย ผมว่ากูกลัวรักอะมันสกิลเช็คได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าตัวไหนมาก็ยกเอาหมดนะเห็นเป็นการเลน
เอาไหนอะเอายังไงเอาไม่เอาสักทีอะ
ไม่ตัวเลยเหรอวะ
มาดิ
เอ้ย
ขึ้นไม่ทันว่ะเมฆโทษโทษเลย
ไม่ได้เปลี่ยนปืนจริง
เป็นไร กูเองกูเองแต่มันเสียมังกรอะดิ
ได้มังกรปะ อ๋อไม่ได้
ไม่ได้ดิ
ได้ได้
มัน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 ไล่กูออกเอ้ากูได้ตอนไหน
โอ้เฮีย
กูได้มังกรกี่โมง
หมด หมด หมด
ก็มันขึ้นว่ามึงฆ่าได้อะ
กูฆ่าตอนไหนวะติดเลสตายเหรอ
สมัยเปล่า
ไม่ใช่ยังมีสองอันเนี่ยดูดิมีสองอันเนี่ยสมัยเนี่ย
ไม่ได้ใช้เลย ไม่ได้ใช้
สงสัยติดติดติดเลสตายเลส damage แรง
มึงได้ขโมยมังกรเพลิง
มีไอ้นี่ไง
มีโซฟา
เมฆ
ตอนที่มึงคิวไปอะตอนที่มึง
ไม่บอก
แม่งบอกกูขโมยแต่กูคนติ้งแต่ตอนแรกดีว่ะอะไรวะ
คิวไปแล้วมันติดอันนี้ มึงทำ damage น้อยไง
ครึ่งหนึ่งอะนะ
แล้วลองขวา
ครึ่งหนึ่งแบบคนเดียวอะ
ถอยเลยก็ได้นะ
ลาก่อนนะเว็บ
เข้าไม่ได้
ตัดแม่งวาร์ปดิฟไปเฮีย ไอ้เฮียวาร์ปดิฟ
มีไม่ไม่
ได้เดี๋ยว
ตีบอลลอนไป
อืม ไปเหรอเรียกเรียกเรียกเหรอ
เอ้าทีอย่างเงี้ยสไลด์ผ่าน
อะไร กาเลนแม่งจ้องจะใบ้กูอย่างเดียวเลยเป็นเหี้ย
รับรู้รับรู้
ไปออบนไป
ทำไมเศษถึงสโคปยิงล่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมนติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่อะไรวะ
เอ๊ะ
ยี่สิบวิ
ไม่กล้าตีอ่ะ
เที่ยงคืนแล้วเหรอนี่
ไปทำด้วยอะไรวะเพื่อน เอ้า กูทำเหี้ยอะไรวะ
กำลังถามเลย
โอ้ยโอ้ย เมื่อกี้ปุ่มมันแค่ balance กันเฮ้ย
ใครไม่ได้เกาะกลาง
กูเกาะแล้วนะแต่มันไม่อยู่
เฮ้ยใช่ไหมเนี่ย ไอพีทไม่ใช่อย่างที่กูคิดนะแรปแปะ
ตัวแตก
อะไรยังมีติอยู่นะ เฮ้ยสวยว่ะเว็บ
ขึ้นจองจองชังชัง
ขึ้นเลยขึ้นเลย เอาไม่โดนไอ้เหี้ย
เฮ้ย <laughs> นี่ไงเพื่อนกูตั้งเองเพื่อนกูตั้งเอง มันเอาฝ้ายอยู่อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตามเกิน
มีคม
เฮ้ย
เอาไม่ได้อะเอาบอลลอนไหม
ไปดิ
ไม่ไปตีบอลลอนไป
ที่ skill E แม่งโคตรอลังการเลยแต่
ตัวอะไร
ดีซิน rework มาใหม่ เราดูเวลาทุบพื้นนะ
ไม่ถูกดิ
ตับเสียงยังดัง
ที่มันมึงกำลังทุบตัวกูเกิดพอดีไม่ได้มอง
โอเค
โอ้ย
อย่างน้อยเล่นตัวเหี้ยนี่ก็ไม่ได้แจก โอเคกูหาจุดลงตัวของตัวกูเองได้ละปอน
ฮะ
กูหาจุดลงตัวของตัวกูเองได้ละ เล่นเคสลีดเลยสัส จุดจุดตัวของกูเองนี่แหละ safe zone
เอ่อบนกับนี่ โอ้ย
เฮ้ยปอน
เหี้ยตกใจเลยสัตว์ เหี้ยแทบช็อก
ไปด้านล่างนะกูอะ
กูไปดันบน
แยกด้านด้านบนคนหนึ่งไป
โอ้โหออกมาออกเลือดอะ
<laughs> ของหมอออกเลือดว่ะ
ห้าร้อย
เฮ้ยหายเลยเหี้ย
ไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ย
โดคอมโบอะโดคอมโบอะ
ยีบอกกูอีกแล้ว
ก็ตัวมึงมันเฮียก็เลยต้องโดนก่อนไปดันกลางคนหนึ่งไปเพื่อนเนี่ยไปกับไปกับก๊อฟอะ
ทำอยู่
อืมเนี่ย
เดี๋ยวกูดันล่างกับเมฆอยู่กับเมฆไอปอนดันบนไป
กูจะมีเตะอีกแล้ว
ใช่เหรอ
เบ๊มาหน่อยดิไม่ทันละ
มาดิ
ว่ากูจะเกาะมึงกลับมาเท่าไหร่
รออยู่เนี่ย
เฮ้ยตัวกูเป็นไรเนี่ย ตีจะมาแล้วห้าวิ
ฮะมีเตะแล้วเหรอ
ไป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 ดามิเนียมา
ไปดิ
ล็อกไปแล้วเนี่ยล็อกไปแล้วเนี่ย
หน้าดำอยู่จริงๆได้ไงวะ
เอ้าไม่ลอยวะไอ้เหี้ยตีผิดทางขอโทษวะ
ก็เลน
โอ้โหเฮียโอ้โห
ไม่ยอม
ไอ้สัส
หรอ มันยอมเหรอหรืออะไรอ่ะ
มันยอมมันยอม
<laughs> เมื่อกี้ยีแม่
มันยอมมันยอม
เมื่อกี้ยีแม่